ในเรื่องการเขียน experience หรือประสบการณ์ใน resume นะคะ มีความสำคัญที่มาก ๆ แทบจะที่สุดเลยในการเขียน resume วันนี้พี่มีเว็บไซต์หนึ่งจะมาแนะนำนะคะ เรียกว่าเว็บไซต์ Resume Genius สมชื่อเว็บไซต์จริง ๆ นะคะเอาเราเข้ามาดูกันเลย วันนี้พี่จะมาชี้ให้ดูว่าวิธีการเขียน experience ที่ง่ายภายใน หนึ่ง ชั่วโมง จบจะทำอย่างไร น้องๆไปตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าเพจแล้ว แล้วก็น้องๆไปที่ตรงที่ขีดข้างๆนะคะ แล้วก็ไปตรงที่ resume แล้วก็คลิกไปตรง resume example นะคะ น้องๆก็ดันเพจลงมาข้างล่างเรื่อยๆเลย แล้วน้องๆจะเห็น category เยอะแยะมากมาย ถึงที่นี่น้องๆก็สามารถเลือกได้ว่า น้องๆเคยทำอะไรในกลุ่มต่างๆเหล่านี้ อย่างเช่น พี่ยกตัวอย่าง Service Industry นะคะ เราก็คลิกเข้าไปตรง Service Industry แล้วเขาจะมีตัวอย่าง resume เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องของ Service Industry อ่ะ เราไปดูตรง waiter and waitress กันนะคะ เผื่อน้องๆเคยทำ Swensen's หรือว่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็สามารถคลิกเข้าไปดูแล้วก็เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ experience ใช่ป่ะเขาเขียนว่า hostess and waitress hostess and waitress น้องๆก็ดูสิคะว่า เออเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรบ้างตรงนี้ ตรงนี้มันเขียนว่า implement new menu introduction strategy increasing customer purchase of wine and dessert by ten percentเขาก็เขียนว่าเนี่ยเขาก็เหมือนกับแนะนำเมนูแล้วก็แบบว่าให้เหมือนกับแนะนำเมนูให้กับลูกค้าแล้วก็ทำให้เอ่อเหมือนขายได้เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์น้องๆอาจจะเอาคำพูดต่างๆเหล่านี้ที่เขามีในนี้ไปเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองนะคะเอ่อเราสามารถเอาประโยคต่างๆ เหล่านี้ไปได้ แต่ว่าอย่า copy เขาทั้งหมดนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันของตัวเอง แล้วเราก็เขียนว่าเนี่ยชื่ออะไร ร้านอาหารอะไร ตำแหน่งอะไร และข้างๆ ก็จะเป็นเวลาและก็สถานที่นะคะอ่ะไปดูอันต่อไปเลย ถึงทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของอ่ะ food service resume ก็ได้เหมือนกัน food service resume เนี่ยน้องๆ สามารถเข้าไปดูได้เห็นไหมก็เหมือนกันใครที่เคยทำแซนด์วิชขายก็เป็น sandwich maker ไปนะ ในแต่ละที่ที่น้องจะไปสมัครก็จะมีตัวอย่างให้ดูเยอะแยะมากมาย นอกจาก Service Industry น้องๆ ก็สามารถขึ้นไปดูหรือว่าถ้าใครหาไม่เจอ ก็สามารถไปหาตรงนี้ได้อย่างเช่นเป็นเอ่อ sales resume เห็นไหมเขาก็จะมีให้ให้น้องๆดูอ่ะ sales resume ก็มาละเออเราก็ไปสามารถดูได้ว่าเออเขาเขียนว่าอะไรใน experience professional experience ในแต่ละอย่าง แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นในเวอร์ชันตัวเองนะคะ สู้ๆนะ ใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมส่ง inbox มาหาพี่ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าให้พี่ตรวจดูก็ได้นะ เราก็เราก็สามารถทำได้เรซูเม่ไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเรามีตัวอย่างที่ดีแล้วก็เรามีความพยายามนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ